ช่วงหน้าฝนรองเท้าเปียกบ่อยแนะนำตัวนี้ได้ครับถุงกันรองเท้าเปียกแบบนี้ อันนี้นึกถึงตอนตัวเองเรียนหนังสือเลยครับเวลาเดินกลับบ้านรองเท้าเปียกบ่อยมากเวลาฝนตกถ้าเจอตัวนี้ตั้งแต่ตอนเรียนนะทุกคนคือบอกเลยว่าจะเดินลุยน้ำกลับบ้านทุกวันตัวนี้จะเป็นถุงกันรองเท้าเปียกนะครับเวลาใส่เนี่ยเขาจะมีซิปมาให้แบบนี้แล้วสามารถยืดได้ด้วย ตัวนี้กันรองเท้าเปียกได้จริงนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีแผ่นยางที่เป็นกันลื่นให้ด้วยนะ ตอนใส่ใช้งานใส่ง่ายนะครับเขามีแบบตองขยายให้ด้วยทุกคนเห็นไหมสังเกต ตัวนี้แนะนำให้ดูไซส์ก่อนสั่งด้วยนะครับจะได้ใส่พอดีกับรองเท้า เวลาไปเรียนหนังสือแล้วถ้าเกิดมีตัวนี้ไปด้วยเวลาฝนตกอ่ะมันจะได้ไม่เปียกรองเท้าแล้วเวลาอีกวันหนึ่งเราจะได้ใส่รองเท้าได้ คนทำงานก็เหมือนกันถ้าเกิดรองเท้าไม่เปียกเนี่ยไปอีกวันหนึ่งก็ใส่ได้ใช่ไหมทุกคนมันจะได้ไม่อับ ตัวนี้ใช้งานดีใช้งานง่ายนะครับราคาไม่แรงด้วยทุกคนแล้วก็มีแผ่นกันลื่นอยู่ด้านล่างสามารถใส่ลุยน้ำได้แบบนี้เลย ตอนที่เบียร์ถ่ายคือน้ำมันหายไปหมดแล้วทุกคนเพราะว่าฝนมันตกไปสักพักหนึ่งแล้วเบียร์ออกมาถ่าย วิธีการใส่วิธีการใช้งานก็ตามนี้เนี่ยนะครับใช้งานง่ายมากๆทุกคน สามารถใส่เดินลุยน้ำได้จริงนะครับตัวนี้กันน้ำได้เบียร์เคยรีวิวแบบข้อสั้นไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าอันนั้นอ่ะเวลาน้ำมันกระเด็นอ่ะมันจะเข้า แต่ตัวนี้ไม่ต้องกลัวกระเด็นเลยครับเอาน้ำราดแบบนี้ก็ไม่เข้าทุกคนใช้ดีมากกันรองเท้าเปียก